สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์คอลัมน์ เมืองไทยสามร้อยหกสิบองศามานำเสนอครับ ปรับคณะรัฐมนตรีเคลียร์ทีมลุงป้อม สัญญาณปรับคณะรัฐมนตรีเกิดขึ้นหลังจากมีข่าวว่านายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ได้ทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อเสนอชื่อนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีในโควต้าที่เหลืออยู่อีกหนึ่งตำแหน่ง โดยนายกรัฐมนตรีบอกว่าการปรับคณะรัฐมนตรีหากเกิดขึ้นคงต้องหลังเดือนสิงหาคม เนื่องจากยังมีกระบวนการในศาลรัฐธรรมนูญหลายอย่างจึงยังไม่เหมาะสม ก่อนหน้านั้น นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีว่าได้อ่านข่าวดังกล่าวจากหนังสือพิมพ์แต่เรื่องยังไม่ถึงมือของตนซึ่งตนเองก็บอกว่าเรื่องนี้ตอนนี้ในเดือนสิงหาคมคิดว่ามีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับระบบตุลาการเยอะไปหมด จริงๆแล้วต้องให้เกียรติตรงนั้นก่อนดีกว่าให้หลายเรื่องมันจบไปก่อนดีกว่ามั้ง แต่แน่นอนถ้าเกิดพรรคร่วมรัฐบาลเสนอมาเราก็ต้องพิจารณา แต่ว่าคงไม่ใช่เร็วๆนี้เพราะยังมีเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญต้องให้เกียรติตรงนั้นก่อน ด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และถือว่าเป็นผู้จัดการรัฐบาล ตอบคำถามสื่อมวลชนถึงกระแสการปรับครม.โดยยืนยันไม่มีการหารือกันในพรรคร่วมรัฐบาลและยังไม่มีสัญญาณเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี เพราะที่ผ่านมารัฐมนตรีแต่ละคนก็ยังปฏิบัติหน้าที่ได้ดีทำงานให้พี่น้องประชาชนได้ก็ยังไม่มีแนวคิดการพูดคุยเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี อย่างไรก็ดีเขากล่าวว่าในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติที่ยังมีโควต้ารัฐมนตรีเหลืออีกหนึ่งตำแหน่งก็ต้องเป็นไปตามนั้นขณะเดียวกันเมื่อพิจารณาปฏิกิริยาจากพรรคร่วมรัฐบาลอื่นเช่นพรรคภูมิใจไทย นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหัวหน้าพรรคบอกว่า ยังไม่ได้พูดคุยและย้ำว่าการปรับคณะรัฐมนตรีเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีแต่เพียงผู้เดียว หากจะปรับเปลี่ยนในส่วนของท่านหรือพรรคของท่านแต่หากจะมาหารือในส่วนพรรคร่วมรัฐบาลหรือในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเช่นจะปรับครม.พรรคคุณจะปรับอะไรไหมก็เป็นเรื่องที่เราจะคุยกับนายกรัฐมนตรีได้ แต่ในเบื้องต้นส่วนตัวยังพอใจการทำงานทั้งสี่กระทรวงของพรรคภูมิใจไทยและไม่อยากทำอะไรให้เป็นความหนักใจกับนายกรัฐมนตรี ซึ่งในส่วนของตนได้กราบเรียนกับนายกรัฐมนตรีแล้วว่าในส่วนของพรรคภูมิใจไทยจะไม่มีการปรับรัฐมนตรีทั้งคนและตำแหน่งเพื่อให้ท่านสบายใจไปเปราะหนึ่งซึ่งย้ำว่าการที่ตนพูดตนเองมาพูดเองเพราะอ่านจากหน้าหนังสือพิมพ์และนายกไม่ได้ถามอะไร เมื่อถามว่าในส่วนพรรคภูมิใจไทยแจ้งว่าไม่ปรับรัฐมนตรีแล้ว นายกรัฐมนตรีตอบกลับมาว่าอย่างไรบ้าง นายอนุทินกล่าวว่าท่านไม่ได้ว่าอะไรเพราะท่านก็ทราบแนวทางของพรรคภูมิใจไทยอยู่แล้วเราเป็นพรรคเล็กการปรับเปลี่ยนอะไรไม่ส่งผลอะไรมากนัก ส่วนที่มีข่าวว่าจะปรับคณะรัฐมนตรีบางพรรคออกและนำพรรคฝ่ายค้านเข้ามาเพราะเสียงรัฐบาลไม่พอหรือมีความจำเป็นต้องทำเช่นนั้นหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าตนขอเรียนตรงๆว่าอะไรที่ไม่เกี่ยวกับพรรคตนไม่คิดให้เปลืองพื้นที่สมองและไม่ใช่ในฐานะพรรคร่วมพร้อมย้ำว่าตนกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีไปแล้วว่าไม่มีอะไรกับสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันทำงานได้และกำลังเร่งทำผลงานเพื่อตอบสนองนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี เมื่อถามว่าเสียงรัฐบาลที่มีอยู่ไม่จำเป็นต้องให้พรรคอื่นเข้ามาร่วมใช่หรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าตนเคยบอกไปแล้วว่าขณะนี้รัฐบาลมีเสียงอยู่กว่าสามร้อยสิบเสียง รัฐบาลมีเสถียรภาพสูงมากรัฐบาลหนึ่งในรอบ สามสิบถึงสี่สิบ ปี สอดคล้องกับท่าทีของพรรคชาติไทยพัฒนา นายวราวุฒิ Silapachai รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หัวหน้าพรรคที่ย้ำว่า นายกยังไม่ได้หารือกันในเรื่องนี้และสำหรับพรรคชาติไทยพัฒนาก็ไม่มีการปรับรัฐมนตรีของพรรคแต่อย่างใด หากพิจารณากันตามนี้มันก็เป็นไปได้ว่าหากมีการปรับคณะรัฐมนตรีจริงก็น่าจะเป็นแค่ปรับเล็กหรือปรับเฉพาะโควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาติเพียงตำแหน่งเดียวแต่ขณะเดียวกันหากพิจารณาจากแบ็กกราวด์ที่เคยมีเรื่องไม่พอใจจนเกิดความคุกรุ่นมาก่อนมันก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าน่าจะมีการถือโอกาสปรับหลายตำแหน่งและปรับบางพรรคออกไป แน่นอนว่าหากพูดแบบนี้ก็ต้องโฟกัสไปที่พรรคพลังประชารัฐ ซึ่งในที่นี้ย่อมต้องเพ่งมองไปที่ทีมลุงป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคเป็นพิเศษเนื่องจากก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วงการโหวตนายกรัฐมนตรีก็เกิดความหมางใจกันมาแล้วจากการที่ลุงป้อมและพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมน้องชาย รวมไปถึงสวในเครือข่ายของเขา ไม่ยอมโหวตให้นายเศรษฐาทวีสิน อีกทั้งที่ผ่านมาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ไม่เคยไปร่วมงานเลี้ยงระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลเลยสักครั้งเดียว แม้ครั้งล่าสุดพรรคพลังประชารัฐจะเป็นเจ้าภาพเขาก็ยังไม่ไปร่วมล่าสุดยังอ้าแขนรับพ่อลูกอยู่บำรุงเข้าพรรคอีกซึ่งน่าจะถือเป็นความสร้างความไม่พอใจเพิ่มเติมเพราะเป็นการแตกหักกับครอบครัวนายทักษิณชินวัตร และหากมองย้อนกลับไปอีกคำพูดที่ทำให้เห็นภาพความไม่พอใจระหว่างกันก็จะเห็นได้จากการที่นายทักษิณชินวัตรที่ถือว่าเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยออกมากล่าวว่า คนในบ้านป่ากำลังสร้างความวุ่นวาย ความหมายย่อมพุ่งไปที่ลุงป้อมตรงๆนั่นเอง ท่ามกลางข่าวความเคลื่อนไหวของลุงป้อมที่กำลังสะสมกำลังเพื่อลุ้นชิงเก้าอี้นายกสักครั้งในชีวิต โดยหลายฝ่ายกำลังจับตามองเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงทางการเมืองในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ มีทั้งกรณีคดียุบพรรคก้าวไกลและการตัดสินคดีถอดถอนนายกรัฐมนตรีจากการแต่งตั้งรัฐมนตรีที่ขาดคุณสมบัติ โดยทั้งสองกรณีกำลังนับถอยหลังกันแล้ว อย่างไรก็ดีเพื่อทำความเข้าใจให้ง่ายขึ้นสำหรับการปรับคณะรัฐมนตรี หากเกิดขึ้นน่าจะมาในแบบแยกส่วนนั่นคืออาจไม่ใช่ปรับยกไปทั้งพรรคพลังประชารัฐแต่น่าจะปรับเฉพาะก๊วนลุงป้อมออกไป นั่นคือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณเท่านั้น ส่วนรัฐมนตรีในสายของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าน่าจะยังอยู่ครบ ซึ่งเมื่อรวบรวมเสียงของรัฐบาลก็ไม่มีผลกระทบอะไรจำนวนเสียงสนับสนุนยังมีเท่าเดิมและไม่จำเป็นต้องดึงฝ่ายค้านอย่างประชาธิปัตย์เข้ามาก็ได้ ดังนั้น หากพิจารณาจากแนวโน้มที่เป็นไปได้มากที่สุดการปรับคณะรัฐมนตรีที่จะเกิดขึ้นหลังเดือนสิงหาคมน่าจะเป็นการปรับเล็กในโควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาติแค่หนึ่งเก้าอี้ แต่ขณะเดียวกันหากเป็นสัญญาณจากเทวดาก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนรัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยบางคนตามสไตล์ด้วย รวมไปถึงการฉวยโอกาสกำจัดเสี้ยนหนามโดยเฉพาะทีมลุงป้อมออกไปในคราวเดียวกันเสียเลย แต่ที่สำคัญต้องรอดูวันที่ สิบสี่ สิงหาคมเสียก่อนว่า นายกจะรอดหรือเปล่า Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ